เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อุ้ย อืม อุ้ยใส่ครึ่งโลแล้วครับผม เมื่อกี้มันคือขั้นติงอยู่ อุ้ยอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ ใส่อ้วนๆครับใส่อ้วนๆ อย่างนี้น้ำคุ้นๆครับผม น้ำคุ้นๆเลยครับพี่น้อง โอ้ใส่สวยๆครับนี่ใส่สวยๆ นี่ ปลาร่วมครับพี่น้องโอ้ยเกือบเครื่องกระช่างอีกแล้วครับผม <laughs> นี่พี่น้อง สุดสุดอีกแล้วของแท้อีกแล้วครับ ช่างSUBANNAสวัสดีครับ วันนี้ผมสิพาพี่น้องออกมาใช้เบ็ดไม้เก่าครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเฮาได้หลายเนาะ น้ำมันเหลืออยู่บ่หลายครับพี่น้องผมเอาเบ็ดมานี่ ซ้ำเก่านั่นแหละแต่ว่าสิได้ใส่หมดหรือเปล่ากับบ่ฮู้คือกันครับพี่น้องน้ำมันเหลืออยู่ประมาณสองสามงานหน้านี่แหละ ที่เหลือเพิ่นสูบน้ำปล่อยน้ำลงครับเพิ่นเสียหน้าปังครับพี่น้องเพิ่นปล่อยน้ำลงห้วยแล้วเดี๋ยวเพิ่นจังสิสูบน้ำขึ้นมาไหมนะเพื่อนเขาก็เจ้างามจังสิสูบน้ำมาไหมปูนก็เจ้ากำลังสิ พ่นยาพ่นหยังแล้วก็ ไอ้เผาต่อฟางครับผม ไปพี่น้องค่ำแล้ว เสียเบ็ดผมได้เป็นเหยื่อจิ้งหรีดมากคือเก่าแล้วครับผม เบ็ดอาจจะใส่บ่หลายได้อพี่น้องวันนี้เอาพ่อเสิร์ฟก่อนเนาะ วันนี้ซ่องมีล่มครับผม มือที่ว่าได้ปลาได้หลายมันบ่มีล่มนี่พี่น้องแต่มันหนาวเสียมันนี้เทั้งล่มเทั้งหนาว ผมใส่เสื้อมาสามสั้นคน ปลาสิเขาฟังให้เฮาบ่ล่ะพี่น้องตั้งเดือนหงายอีกต่างหาก ทั้งล่มทั้งเดือนหงาย เดี๋ยวใส่หลังนี่ให้เบิ่ง เป็นตัวอย่างนะครับพี่น้อง อาจจะไปไว้ๆเลยเพราะว่ามันสิค่ำแล้วครับผม เดี๋ยวต้องเจอกันพุ่นละครับรอบยาม ไป ยามกลับครับที่นี่ ใส่เบ็ดบ่หมดดอกพี่น้องได้ใส่เบ็ดอยู่ประมาณสามสิบกว่าหลังครับผมเพราะว่า เพิ่นปล่อยน้ำลงห้วยเพิ่นเสียหน้าปังครับ น้ำก็เลยขาด แต่ก็บ่เป็นหยังดอก คิดว่าสิ พอได้อยู่นะซ้ำสามสิบกว่าหลังซ้ำสิกินนะพี่น้องนะ ไปไปดูกันครับผม ย่างล้อกลับขึ้นมาครับพี่น้องอุ้ย อู้ปลาคอ เฝ้าเบ็ด ตัวนี้มันกินก้อนครับ นี่ เก็บกันครับผม อืมอืม อืมหลังนี่ติดคุณหมอไงครับ ปอด ปอดปลาเข็งตัวนี้ไหม ปอด ปิ่งท่าเกลือเด้อเนาะพี่น้อง ปอดบ่ได้เว้าเล่นครับผม พี่น้องเบิ่งฝ่ามือผม <laughs> ปอดปลาเข็งอย่างก็ตัวใหญ่กระดอกกระเดียตรงนั้น ปลาเข็งหน้าเด้ครับบ้านปลาพวกปลาเข็งปลาหมอจุ่มพรเด้ครับนี่ปอด ถ้าสมัยใดนี่ ได้ใส่เบ็ดอยู่ประมาณสามสิบกว่าหลังครับพี่น้องเบ็ดย่างบักหลายเลย <laughs> เบ็ดเอาเบ็ดมาเจ็ดสิบกว่าหลังพี่น้อง เหลืออยู่วางสี่สิบกว่าพุ่นละเบ็ดผมมันหลังไงครับผม เกือบซ้ำนี่ก้อย แต่ละหลัง ว่าสายตาเริ่มสิบดีแล้วนะ แต่ปลาสองตัวครับผม เดี๋ยวพุ่นละพี่น้องไปหากินข้าวกินน้ำเดี๋ยวจะออกมายามครับผมจะเอาเสือกับ เจ็กเก็ตน้ำ หาเสือกันยาวมาจากสองสามคืนครับลมแห้งครับพี่น้องหนาว เดือนกระงายซ้ำพุ่น ไม่รู้ว่าสิมีปลาว่าพี่น้องเอ้ยปลานี่มีแน่นอนแหละแต่ว่าสิเข้าฟังว่าท่านละ ไปเดี๋ยวเขาไปหากินข้าวกินน้ำกันครับพี่น้องไม่ได้เอาเนี่ยออกมากิน ข้าวตรง ครับผม สามทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้อง สิพาพี่น้องออกมายามเบ็ดครับวันนี้ขอยามรอบเดียวนะครับผมหนาวแห้งพี่น้อง ทั้งลมทั้งหนาว ยามมืดขึ้นก็จะว่าไหวหรอกขอ ขอไปพักในบ้านดีกว่า เดี๋ยวสิเป็นไข่ครับ ไป อุ้ย ปุ่นกันครับ ว่าสิมีแต่มีโตปะ หลังนี้เยี่ยมหมดครับผม หืม หลังขนาดคือโกงสิล่ะพี่น้อง อู้ติดครับติดติด ใส่ที่สวยครับใส่ที่สวย โอ้ อย่างไงเลยครับผม เดี๋ยวเก็บกันครับ โอ้ยางอ้วนเลยปึ๊บปึ๊บ ยางอ้วนเลยครับพี่น้อง นี่ หนาวแห้งครับผมวันนี้ หนาวเย็นจ่อยๆเข้ากระดูกเลยครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะยามแค่รอบเดียวครับผม เอาแต่แค่พ่ออยู่พ่อกินนะพี่น้อง หลังทัดกันมากกระติดครับผมอุ้ยเลี้ยงหลังเลยพี่น้อง เลี้ยงหลังเลยเลี้ยงหลังเลย นี่ตัวอ่อนๆครับผม ฮะข้างหน้ากระติดครับผมอุ้ยเอาไปปลดทำกันพี่น้อง ผมเคยปลดทีละหลังดิครับผม ปลดทีละหลัง แต่ที่นี่ตัวจิบมาอีกหลังหนึ่งมันเคยหลุด เดี๋ยวขอปลดพร้อมกันดีกว่าครับผมเพื่อความปลอดภัย สองแต้มสามแต้มติดครับผม สามหลังรวดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียบเยียกันครับ หลังข้างหน้าขั้นติงยวบยวบยวบครับพี่น้อง อยู่ให้ผมบ่เหรอ เมื่อกี้มันคือขั้นติงอยู่ อุ้ยอยู่ครับอยู่อยู่อยู่ ใส่อ้วนๆครับใส่อ้วนๆ ยังนี่เยอะหมดครับผม ไปเยอะเหลือ เดี๋ยวเหยียบ ไว้ลึกๆกัน หลังนี่ติดครับผมอุ้ยอุ้ย เพิ่นมาหา ยิ่งหนูสั้นต่อครับพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปครับ ตามภาษาอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง หลังนี้คือยุบยับยุบยับ โอ้ยเลี้ยงหลังอีกแล้วครับผม โอ้ยโอ้ย อืมโตบักง่ายอีกแล้วครับ อืมรุ่นสี่หาโตโลครับพี่น้อง โอ้ยได้รุ่นนี้ทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะ ของแท้เลยล่ะครับนี่ ติด เหยียบเยอะครับที่นี่ หลังข้างหน้ากระติงครับยวบยวบยวบ อืม ช่อนแบนครับผม เอาหลุดซ้ำ <laughs> อืมหลังถัดมากระติดครับผมเลี่ยงหลังเลยครับพี่น้อง เลี่ยงหลังเลย ตัวอ้วนๆครับผมช่อนป๊อก หลังตรงขามกันกระติดครับพี่น้องเมื่อกี้เริ่มเบิ้ง ช่อนป๊อกเหมือนกันครับผมเดี๋ยวเก็บกันครับพี่น้อง ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเลาะกลับครับที่นี่ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับสำหรับเบ็ดสามสิบกว่าหลังครับพี่น้อง ทางทางที่ล่มพูดล่มแห้งครับขนาด ล่มแล้วก็หนาวพร้อมครับผม นอนเถียงหน้าก็สิบ่ได้ดอกคือ ถึงแม่เช้าเต้นมากก็หนาวคือเก่าพี่น้องก็ไปนอนบ้านดีกว่า อยู่ได้กินแล้วล่ะครับ ไป ยามเลาะกลับครับที่นี่ ยางเลาะกลับขึ้นมาครับพี่น้อง ติดอีกหนึ่งตัว อุ้ย ช่อนปอกครับผม เดี๋ยวขอเก็บกันนะครับพี่น้อง อืม หลังถัดมาขั้นโกงครับไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่อยู่ครับผม สงสัยปลากินแล้วมันดีดเนาะ มาเห็นดึงนี่ด้วยครับ อืม อืม ปลาช่อนครับปลาช่อน นี่ อย่างนี้น้ำคุ้นๆครับผม น้ำคุ้นๆเลยครับพี่น้อง โอ้ใส่สวยๆครับนี่ใส่สวยๆ ตัวปลาครับพี่น้องโอ้ยอ้วนดีครับขนาด เรือเบ็ดเมื่อกี้หลังแล้วครับผม นี่เหยื่อเรือ น้ำเหมือนลดไปว้าย เหยื่อเขินน้ำครับพี่น้อง เอาหลังนี่ติดครับผม อุ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย นี่ใส่สวยๆครับ ตัวปลาอ้วนดีครับขนาด ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ยามรอบเดียวครับพี่น้องครับเบ็ดแค่สี่สิบกว่าหลังครับมื้อนี้ไม่ได้ใส่เบ็ดหลายได้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่ปลาสิบกว่าตัวอยู่ที่พี่น้องเห็นว่าบ่ได้ก็ได้ หนาวแห้งครับพี่น้องผมทนบ่ไหวหรอก สิขออนุญาตเข้าไปนอนในบ้านเอามื้อนี้บ่นอน บ่นอนไอ้นี่หรอกเบิ่งปลา หนาวครับผม ตั้งแต่เทียผมมาผมก็สินอนน้ำเทียงน้ำยังนะพี่น้องนี่น้ำเทียงแถวข้างห้วยข้างยังไป แต่มานี่โอ้ บ่ไหวดีครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับผม กับเดือนหงายแล้วก็ ลมแห้งเบ็ดกับว่าหลายพี่น้องสี่สิบกว่าหลังอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ก็ โลกลัวอยู่ดีครับ เกือบสองโลไปละมาลุ้นนำกันรอบ รอบกู้ย่ามาซอครับพี่น้อง พูดถึงทยามอีกจักรอบหนึ่งก้อนเข่าบ้านก็สิดีอยู่ แต่มันหนาวแห้งบ่ไหวแล้ว ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนครับผมเจอกันเหมือนเสาร์ครับพี่น้องรอบกู้ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ถ้าพี่น้องออกมากู้เอาเบ็ดครับผมหลังจากที่มาขึ้นฮอดไส้แล้วก็ยาม ได้รอบนึงนะครับพี่น้อง หนาวผมก็เลยบ่ยามหมดขึ้นครับผม ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ได้ปลาเกือบสองโลครับมาขึ้น เดี๋ยวมาลุ้นกันย่ามมาเช้ามันสิเหลือปลาให้ห่อพ่อโตบ่พี่น้องไป ลุ้นกันครับผม อืมตัวนี้ติดบักหอยกินจนตายพี่น้องเออ นี่ตัวสำคัญเลยหอย <laughs> เก็บครับผม อืมหลังนี่ติดครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับผมเดี๋ยวเก็บกันครับ ข้างหน้าก็ติดครับ สงสัยติดแต่โดน ดิ้นจนเป็นฟองพี่น้อง เก็บกันครับผม ช่อนปอก อืมหลังข้างหน้าก็หอยต้นโลนอยู่พี่น้อง พูดถึงถึงมีเวลามาเสียบรอบ <coughs> รอบดึกนี่ปลาสิกินดีครับ โอ้หลังหนึ่งก็ติดครับพี่น้องคน ใส่แล้วมันดีนี่ตัวว่างหันไหม <laughs> ช่อนปอกอีกแล้วครับผม สงสัยปลาตัวใหญ่ลงห่วยแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ซ้ำนี่แหละ ตรงข้ามกับติดครับผม ใช้เดียวกันเลย ว่ามันคอกเดียวกัน เก็บครับผม หืมข้านี่หมูบเลยครับพี่น้อง จังไดล่ะเนาะบ้านที่นี่ อยู่ให้ผมบ่วะ โอ้อยู่ครับอยู่อยู่โอ้ใส่สวย โอ้ยอาปากจงโป้งครับผม พุ่นหลังนึงก็หอยอยู่ครับเดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อนพี่น้องปลดหลังนี้ก่อน โอ้ไปนี่สี่สองโลเลยนะครับนี่ โอ้หนักแล้วครับพี่น้อง ของแท้ครับผม ขนาดว่าได้มายาม รอบดึกนี่ อืมหลังที่ว่ามันหอยครับผม เก็บครับพี่น้อง อุ้ย ติดอีกแล้วครับผม โอ้ยโอ้ย ช่อนแวนครับผมติดเบ้าตาเลยเดี๋ยว เก็บกันครับพี่น้อง หลังนี่ หลังนี่หมด หลังนี่เบ็ดผมไปใส่แล้วพี่น้อง อู้นี่นี่นี่ครับอู้อยู่บ่เนาะที่นี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออู้อยู่ครับอยู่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  เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ย อืม โอ้ยใส่ครึ่งโลแล้วครับผม โอ้ยสุดยอดครับ นึกว่าจะจะมาเจอใส่ไงแล้วดีไหมยังยังอยู่เสียอยู่ ไม่ปลาหลุดหลายได้ครับพี่น้องป้าใต้พี่น้องเบิ่งเสือดังได้หลุด ว่าโอ้ยช่อง SUBANNA ไทยต้านปลาหลุดให้เบิ่งแท้สิว่าเลย โอ้ย อ้วนเลยครับ ใส่สั้นๆป้อมๆอ้วนๆ ของแท้ครับผม อืมรังนี่ก็หอยอยู่แล้วครับ เพิ่นบักหอยกิน เก็บครับผม อืมรังนี่ก็ติดครับผมหอยต้นโล้นด้วย เก็บครับ เหลือสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง อู้ติดครับ สองหลังสุดท้าย หลังนี่ก็ติดครับผมอู้สองหลังสุดท้ายติดแพ็คคูได้พี่น้อง เอออย่าฝ่ารุดเด้ออย่าฝ่ารุดเด้อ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  นี่ ติดยันหลังสุดท้ายครับผม พูดถึงแต่ห้องมาเสียบเยื่อช่วง ช่วงเดือกก็สิได้นั่นอยู่ดอกพี่น้องถ้ามันหนาวมันขึ้นหนาวแห้งเครื่องร่มครับให้แน่ย่ามมันเสาร์บ่ค่อยมีร่มปานใดด้วยนี่ โอ้ยอันนี้ก็เกือบเครื่องกระช่างครับผม น่าจะมีสามโลครับ ขนาดยามรอบเดียวกับรอบกู้อีกรอบหนึ่งนี่พี่น้องอู้หนักหมานคือกันนะครับ เดี๋ยวฉีเบิ้งครับผม ปลาร่วมครับพี่น้องอู้ยเกือบเครื่องกระช่างอีกแล้วครับผม <laughs> นี่พี่น้อง สุดสุดอีกแล้วของแท้อีกแล้วครับยามแค่รอบเดียวกับรอบอีกรอบนึงเป็นรอบกู้ด้วยครับพี่น้อง ปกติผมที่ยามประมาณสองถึงสามรอบครับผม คือว่าปลาติดดีครับน้ำมันลดลงเป็นเห็ดหน้าปังครับผม เดี๋ยวคนละย่างเป็นเห็ดหน้าปังเขียวๆเขาก็ยังสิได้มาใส่อีกในโซนนี้ครับเดี๋ยวเขาจะหาโซนใส่อีกโซนทัดๆไปอีกครับผม ครับพี่น้องเรียบร้อยเสร็จทุกอย่างแล้วครับผมสิกลับเข้าบ้านแล้วครับที่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปสักกันครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง SUBANNA น้ำครับเป็นกำลังแรงใจให้ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ ของแท้ครับผม